Logitech G PUBG Thailand Super League ครับผม นี่คือศึกสุดท้ายก่อนที่เราจะเข้าสู่ทัวร์รับ
อะไรครับผมจิกซิงพยายามขอตามเลยครับ ริก หนีได้ไหมล่ะโดนยิงมาเจ็บแล้วอย่างนี้พยายามที่จะหนีขึ้นด้านบนโดนสเปรย์ตามอีกชุดหนึ่งเรียบร้อยครับสอยหัวมาได้ครับตกลงมาปุ๊บก็ซุปเปอร์กันมาทั้งทีมเลยฮะ
โอ้โห
โอ้โนด้าครับเปิดแต่ว่าน็อกมาได้ครับรูดไปแล้วรูดต่อเอาละครับผมไปแล้ว3ยังไงต่อเหลือคนสุดท้ายโนด้าจะเก็บได้อีกคนหรือเปล่าครับตรง
อุ้ย เรียบร้อยเลยเป็นเจไดตรงนี้เปิดน็อกคอนซี่ไป
นี่ฮะเจเจเหมือนกันนะช่วยกันนะ <laughs> เจยิงมานะครับผมและเจไดยิงต่อนูรินครับไปยิงซูเปอร์แจ็คเคได้ครับและเจไดยิงซ้ำเอาคิวมานัวด้าสามารถสวนโอทูสเกิร์ตไปได้1คน
เรียบร้อยครับซับตัวเกมไปตรงนี้จอดรถมาเหมือนกันนอด้าเปิดน็อกซูเปอร์มอสไปครับเอาละสิตรงนี้ขับฉีกมุมเหมือนกันตรงนี้ยิงเคาะไปด้านหน้าซูเปอร์แจ็คเรียบร้อยเป็นนอด้า
อุ้ย
headshot ตกรถทันทีเลยครับพยายามซ้ำอยู่เรียบร้อยเป็น
โอ้โห
kill ไปดิฟกันไปอีกฝ่ายหนึ่งโอทูสเกิร์ตเปิดน็อกธนวัฒน์ทีเอชไปครับ
เอาละสิโคราซี่ครับแยกมาทำให้กลายเป็นไฟ 1-1-2 ด้านครับเอาละสิยังไงตรงนี้เริ่มเปิดไปด้วยระเบิดก่อนยัดลูกแรกอัดเข้าไปข้างในนะครับผมซูเปอร์โบ๊ทนั้นโดนเต็มๆมาว่าอยู่ตรงนั้นเลยครับพอดีเป๊ะเลยฮะ
โอ้ โอ้โหลงแหล่งเลยครับแบบนี้เดินเข้ามาซ้ำมันจากเกมไปก่อนนะ
เอ้ยแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่งโนด้าฮะควักไซก้ามาแล้วครับผมแล้วยังไง M16 และการเคาะไปเรียบร้อยฮะซูเปอร์โบ๊ทหายไปครับ
เจ้าเอ็กไปตรงนี้เจอกัน3ทียังไงขับรถเข้ามาเฉียวไปลาเต้ลงมาเรียบร้อยโดนปฐมพงษ์เปิดน็อกไปครับ
เอาเลยครับซัดต่อเต็มที่แน่นอนครับระเบิดธนวัฒน์ได้ไป2ครับแล้วยังไงเหลือเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่าบุรีรัมย์จะเคลมครับผมหาอยู่หาอยู่หาเจอด้วยครับผมชิกซิ่งคนซี่ครับช่วยกันยิงเก็บกันไปนะครับ
เฟสที่6ครับตรงนี้ Eaddy พยายามหาคิวเพิ่มเติมมาด้านหน้าคิมซีวะปั๊มยาขึ้นมาได้อยู่แต่ว่าระเบิดลูกนี้โอ้โหจ่ายไปก่อน17 damage อีกฝั่งหนึ่งชิกซิ่งเนี่ยเปิดน็อกปีเตอร์แมสไปครับแล้วก็ซับโอปอนออกไปด้วยฮะ
ตรงนี้ Eaddy ยัดต่อเลยครับผม และเป็นโคราซี่ครับยิงปิดไปได้ครับคิมซิวาเข้ามาในวงและตัดสินใจเข้ามาอีกทีครับแต่ว่าก็ไม่รอดอยู่ดีครับบาวดัตเองก็ถูกปิดออกไปอันดับ5ครับแล้วตอนนี้วงเปิด6เหลือก็4ทีมสุดท้ายครับผมและเรียบร้อยไปอีกหนึ่งทีมอันคิวโดนชิงซิ่งปิดไปนะครับผมเพชรเรดเจอาวิ่งเข้ามาหาเพื่อนได้หรือเปล่าโดนโอ้โหรูดหลังขนาดนี้ไม่รอดครับเป็น Eaddy ครับที่สามารถตัดเอาคิวมาได้บุรีรัมย์ได้มา2คิวนะครับผมยิงเอ็กโคซิเข้ามาเป็น headshot ได้นะแต่เรนเจอร์สามารถสวนได้ทันทีโรเต็ดขึ้นมาโดนกดไปโดยชิกซิ่งครับกรอซ่าขึ้นมารูดหน้าแบบคมๆครับ
ใช่อันนี้อ้อมๆขอบๆมาก่อนครับหวังจะปิดทางด้านของตัวคอนไฟทาง TF 2ไปได้
โอ้ยไปได้หรือเปล่าขึ้นรถปุ๊บก็มีกรอซ่าพร้อมรูดอยู่ครับผมเจเยอร์ลงมาแล้ววิ่งต่อแล้วโดนรูดไปเต็มเจ็บหนักมากครับแล้วโดนอาด้าเอาน็อกวงเฮ้ยหรือว่าจะพลิกคดีพลิกหรือเปล่าระเบิดที่จะลอดใต้ท้องรถตรงนี้อาจจะปิดชีวิตได้เหมือนกันและเจเยอร์โดนไหม
อุ้ย อ้าว เฮ้ย
เรียบร้อยครับผมโอ้โหยังได้อยู่อะ
กับน็อกอยู่นะครับแล้วเคนายโดนน็อกไปจากทันโดนมาเทพเยอร์โดนน็อกจากโอปอน
โอ้ย
แล้วปิดงานไปเลยเลยน่าจบอันดับที่ 10 ครับ และระเบิดของลาเต้ครับไปน็อกทางฝั่งของบาเดน่าวันได้แล้วว้าวแล้วระเบิดใส่ครับเป็นคิวให้กับเช็คซิ่งหรือเปล่าแล้วปิดงานจากบุรีรัมย์ไปเลยครับเอ็นก่อนครับ
โอ้โหแล้วย้อยย้อยย้อยไม่โดนใครฮะแต่จะเป็นไอบาสมาปิดงานไปจบอันดับ6ครับชาร์เปอร์สปอร์ตแล้วตอนนี้เนี่ย โอ้โห
เฮ้ย
ครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าตามบุรีรัมย์ที่เป็นอันดับ2อยู่เพียงแค่5แต้มเท่านั้น
น้องกรูมครับ อยู่ใกล้กับน้องปลื้มโนราเลยครับโอ้แล้วแกรเนตมาลูกนี้อย่างคมฮะ โอ้โห
กรูมฮะ ไปเกิด
เฮ้ยแล้วแวนโอเรียบร้อยฮะเอ็ดดี้
อุ้ย
แกเกี่ยวขอบวงได้เฉียบมากครับบุรีรัมย์ครับติ้งครับมาน้องใส่รถแบสบายแล้วนูรินมาสติลคิวแล้วปู่ชิวตายบูโซนฮะนูรินแล้วต้องรีเซ็ตตัวเองขึ้นมาแต่โนราครับมายิงน็อกนูรินไปโนราตอนนี้บุรีรัมย์เบียดกับทีมไทยแล้วแบบไหลต่อไหลเลยฮะแล้วแจนคูลอฟครับปิดงานธนวัฒน์ไปลาเต้ก็ไหลตายไปแล้วตรงนี้ออกมาโนด้ามาอีกหนึ่งน็อกมาแล้วปิดคิวไปเลยครับชิงซิ่งได้กุรูเซียมาแล้วโนด้าปิดคิวเจคอบฮะ6 คิวโนด้าคิวลิของเคมาแต่เป็นโนด้ามายิงอะเฮ้ยแล้วโนด้าโดนโอปอมาน็อกใส่โนด้าเหมือนกันเลยชิงถึงที่ครับไอโคซิสปาระเบิดน็อกซุปเปอร์มอฟไปครับแล้วซิซี่ครับไปน็อกใส่ซุปเปอร์โบ๊ทหนึ่งคนครับ
เอา ซิ่งฮะ มา เรียบร้อยชิงซิ่งครับได้มา2 kill ฮะจากชาร์เปอร์และวอลดัสตรงนี้โนด้าได้ kill จากแฮมซี่ไปปฐมพงษ์ระเบิดเก็บ kill ซูเปอร์โบ๊ทไปฮะตรงนี้ฟูเซนจบเลยหรือเปล่าเมื่อกู้ ยังฮะฟูเซนเหลือ2คนตรงนี้และอันยูมาครับโดนนั่นชิงซิ่งปาระเบิดเก็บไปเอา
ตั้ม
นี่ไงเป็นซูเปอร์โบ๊ทครับเอาแล้วซูเปอร์โบ๊ท
ไม่ใช่ฮะ
double knock ใส่เจมาเจเยอร์แล้วคอนเนซี่รอซ้ำเนี่ยฮะตรงนี้
เฮ้ยนี่ไง
นี่ตามมาดีกว่าคันหลังที่ตามมาดีกว่าโดด้าบอกอยู่ไม่ได้แล้วหลังเปิดรีบขับรถไป regroup กับเพื่อนก่อนคนซี่เอสเคคูดกยิงใส่เพิ่มมุดยางแตกไหมเลดี้ไปน็อกโยชิบุรีวันโอติก้าโดนน็อกจากพอเชส
แล้วเรียบร้อยครับปอเชสครับไปน็อกใส่เจมส์ขึ้นมาเหมือนกันนะฮะกรูมเนี่ยไปน็อกเทสเพลเยอร์ของชาร์เปอร์ได้แล้วปอเชสเก็บเจมส์ออกจากเกมไปฮะตรงนี้แล้วเป็นโอบอลครับไปน็อกใส่ปฐมพงษ์เหมือนกัน
แล้วชิซิ่งไปซับทูเกซี่ออกจากเกมไปเอ็ดดี้
สี่ครับฟูเซนเหมือนจะแยกออกมาแล้วซุปเปอร์ตีกำลังจะโดนซ้ำ ทันทีแล้วฮะเอ็ดดี้ได้คิวมาครับ
ครับ ถูกต้องครับแต่ดูครับเอ็ดดี้ครับยังคงร้อนแรงต่อเนื่องครับบุรีรัมย์ครับ follow ไปครับเอ็ดดี้ follow ไปแล้วคอนเนซี่ซ้ำซูเปอร์มูฟฮะออกจากเกมไปทันต่อจังหวะนี้แล้วธนวัฒน์จะได้เก็บเลนไปเอ็ดดี้น็อกแฟลตไปได้เหมือนกันฮิลลิ่งสปีจากใครเอ่ยโอ้โหเมื่อสักครู่นี้รู้สึกจะเป็นทางใครเดี๋ยวดูก่อน
ครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ว่าเขาพยายามจะล็อก MITH กับบุรีรัมย์จะวัดแชมป์กันอยู่แล้วโคเนซี่ลูดไปโคเนซี่บอกว่าแม่เปลี่ยนมุมนิดนึงครับพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
โคเนซี่ฉีกซ้ายมาก่อนฉีกซ้ายมาก่อนบอกเดี๋ยววัดสุดให้เดี๋ยววัดสุดให้โคเนซี่บอกว่าเฮ้ยยังไงคุณสามเห็นงูมาดูจังหวะนี้ครับดูโรนันไมโดนน็อกจากโคเนซี่เปิดน็อกก่อนโอ้ยขาวโคเนซี่นอนก่อนโคเนซี่นอนก่อนป๊อปออปชั่นไปบ้างเหมือนกันไล่เว้ยเหมือนกันแล้วชิกซิ่งกดมาเจ็บหนักอูชิกซิ่งอย่างคมเอ็ดดี้ไปน็อกทางลาเต้ได้เหมือนกัน
อุ้ย อุ้ย
เนียนก่อนครับเลือดเหลือ1กับเอลคติดแล้วระเบิดเพื่อนจากเลเซอร์เอ็กมาแล้วระเบิดของเอ็ดดี้ double knock ไปโอ้บุรีรัมย์ timing แบบนี้สวยเหมือนกันเนี่ยครับ
โอ้ยแล้วหมดครับโดนว่ายิงเพลินจัด ธีรทร พร้อมกันหนำเข้าใส่บุรีรัมย์ก่อนเลยครับเพราะว่าไม่ปิดตรงนี้เข้าวงไม่ได้
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ความเนียน
เรียบร้อยอะไรก็สิ
เอ้านี่ไงยิงจนได้ครับโอ้โหโคนาซี่น็อกเลสไปแล้วโคนาซี่ซ้ำแต้มคิวมาครับโอ้โหเอาเลยครับจะเดินโถมก็มาเดินโถมมาแฟดต่อเนื่องกันไป โคนาซี่ออมซ้ายขึ้นมาจะได้ยิงกาบซ้ายฟรีๆหรือเปล่าแล้วกดมาหูยังขาด damage อยู่นิดเดียวครับยังน็อกไม่ได้ นี่ไงโคนาซี่มา
อ้าว
double knock เลดี้น็อกอีกหนึ่งแอทเทลราวหรือคนเดียว
งามไส้แล้วครับ2 ปะทะ 4กลายเป็น2ได้
พุ่งไปก่อนหนึ่งอะบอกว่าเนินนี้ไม่สูงมากแต่ว่าโดนยิงกลางอากาศเรียบร้อยชิคซี่ก็เปิดน็อกมาก่อนเลยอะแหมในคันรถเป็นตะกี้แล้วเรียบร้อยพอล่วงลงมาโดนชังของแฮมซี่ซิงคิวไปอีกแล้วต๊อปแท็บโดนต่อเนื่องแฮมซี่
แล้วไปเหยียบไฟโมโลตอฟพอดีครับเมื่อสักครู่นี้แล้วชิคซิ่งขึ้นมาปิดงานแล้วของ MS ชลบุรีจบอันดับที่ 4 ไปครับผมเลยชาร์เปอร์จบอันดับ 3 ไปโดยเจคอบสุดท้ายเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับผม4 kill อยู่ที่โนด้ากันอยู่ครับอยู่บูโซนกันไปจังหวะนี้ออกพลิกซ้ายมาเรียบร้อยครับ just moment ครับโดนตัดน็อกไปแล้วดูต่อครับผมตรงนี้วงอัปเดตมาแล้วในเฟสที่ 3 ครับกลางมิลิเทอรี่เบสและ MITX ไปเจอทางของเมจิกเหมือนกันแล้วโคนาซี่ครับตามทางของซูเปอร์แจ็คออกจากเกมไป
ไฟมันไม่เข้าตัวคนค่ะ
โนดาสำคัญครับทีมชาติไทยครับสำคัญว่าตรงนี้ก็เป็นการได้ใส่ด้านของบุรีรัมย์ครับเอ็ดดี้แต่น้องของหนูรีบไปก่อนครับแล้วไหลเข้ามาหายครับผมแล้วโนด้าสเปย์ไม่ได้เพชรเจแต่ด้านของปูชิวร่วมเหมือนกันเจ้าแมนโดนน้องไปของรอนคิวครับโนด้าซับปูชิวเกมไปแต่กูล้อครับพีสายเอายาวมาแล้วเลยอีกครับสายเป็นงานรถสมายเกมไปผมไม่ได้ไทยแลนด์จบดับเจ็บไปเจ้าแมนโดนต้องเกมไปรวมถึงหนูลินนะ
โอ้ไม่รู้คานไปถึงไหนนะคะแต่ว่าตรงนี้บุรีรัมย์เนี่ยจะอยู่3คนค่ะแล้วตรงนี้โผล่มาเจงกรอบบอกเฮ้ยระยะประชิดเมื่อกี้เขาอัพแบบวาร์ปโดนน็อกไปแล้วเหมือนกันเอ็กซ์เลเซียวิ่งเข้าไปช่วยเขาทำแต่เอที่เป็นในส่วนของเจงกรอบมาได้แต่ว่าระหว่างนั้นซุปเปอร์โบ๊ทไปตัดในส่วนของวาร์ปจนไปได้หลายใจมาโดนออปชั่นใส่มาได้ค่ะโอ้ยแล้วรถระเบิดแล้วอุ้ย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 รถพลิกกลับแล้วมันมาอีกหนึ่งลูก
ของคอนเน็กซี่ไปครับโนด้า8 kill แล้วครับสำหรับท่านของบุรีรัมย์ครับ MJ 10โอ้ย14ครับผมน็อกทันทีครับผม
เปล่านะคะวงเนี่ยก็เตรียมจะบีบแล้วอีก1 นาทีครึ่งหมดเวลาของวงแล้วอุ้ยออกซ้าย ยังฮะเอ็ดดี้ก็ไม่ดันค่ะแต่ว่าก็ค่อยต้องมาบีบ
ไม่มีแล้วนะครับสายไกลมาเอ็ดดี้เรียบร้อยบุรีรัมย์ครับผม
แล้ว
มาตรงนี้ตรงกลางวงอุ้ยแล้วเนี่ยชนนี่ฮะโอ้แบบนี้ประกันบอกไม่รับเคมแล้วตรงนี้ความเสียหายมันเยอะเกินไปทางด้านนี้มากรูมโรนยิงมาเจ็บๆเหมือนกันที่สเปรย์กดลากไปใส่ทางด้านชิกซี่ยังไม่มี
โอ้ย
damage ทางด้านนี้ชน
ชนไปเลย
เลยนี่ไงชนมาชนกลับไม่โกงฮะกรูมน็อกมาจากโนด้า40 วินาทีวงจะเริ่มปิดแล้วโนด้าครับผมนี่ฮะไปเกี่ยวได้ยูชินุรีตกรถไปตรงนี้แล้วเหลือหมูสเต๊กคนเดียวของเพื่อมูแต่ว่าก็หลบมุมไปได้
โอ้
โนด้าครับเดินไหลต่อครับผมแปะแฟดไปค่อยๆเดินไถมารู้อยู่แล้วมีเจเยอร์แต่ว่าอุ้ยนี่ฮะโดนได้เวโรติก้าเจเยอร์ช่วยกันยิงไปเลดี้ยังเป็นเทรดได้เจเยอร์คือได้แล้วยิงเก็บซ้ำงานทันที
อุ้ย เอาฮะ
มาเรื่อยๆแล้วมีใครเห็นหรือเปล่าแล้วเหมือนจะได้คูรูเซียแล้วขึ้นมาจังหวะนี้เรียบร้อยเป็นโนด้ายิงน็อกไปแล้วเก็บซ้ำงานเลยหรือเปล่าเรียบร้อยครับเป็นคิวของโนด้า
เฮ้ย เอาฮะตรงนี้4-1-2ครับตรงนี้ชิกซิ่งดักรออยู่ยังไง
อุ้ยแล้วเห็นตรงนี้เรียบร้อยเลยหวานๆสำหรับเอ็ดดี้ครับเวโรนิก้าน็อกไปออกมาปาดอีกรอบหนึ่งเสียเลยครับผมแอตแทกออลราวครับจบลงไปในอันดับที่ 3 แล้วตอนนี้ 4-1 แดนกูรูปโอ้โหพยายามที่จะสู้แล้วแต่ไม่ไหวจริงๆครับผม
ครับ MSC อ้อมขวาบนนอกวงฟ้าไปเลยฮะและบุรีรัมย์ขับมาด้านหน้าเหมือนจะเจอกับธนดลระหว่างทางแล้วนี้กดสเปรย์ไปเป็นนอด้าเปิดน็อกธนดลไปครับและซ้ำมาจากเกม
อยู่สองขบวนแล้วตัดสินใจที่บ้านสักฝั่งหนึ่งหรือเปล่าด้านทูเกซี่บอกว่าอ้าวหลังนี้โดนที่ไหมแล้วตัดสินใจแปะแฟกแกเนตไปโนด้าลงหน้าบ้านแล้วโยนไปอีกหนึ่งลูกตอนนี้โดนที่บ้านอีก2คนของเพื่อนมุจะมาช่วยเหลืออย่างไรตอนนี้ทูเคซี่ก็เล่นชั้น2แล้วโดนยัดออปชั่นขึ้นมาเต็มๆทุบหลังแล้วไฟไหม้ทูเคซี่แต่อย่างใดตรงนี้ต้องนอนรีเซ็ตเลือดกันก่อนไม่รีบไม่ร้อนครับผมสำหรับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสปอร์ต
เฮ้ย ใช่ครับโอ้โหนี่ฮะ4คนด้านชั้น1นะครับโดนยิงกดมาจากแวมไพร์ที่อยู่ด้านซ้ายใกล้ๆครับตรงนี้พยายามจะลื้อบ้านอยู่เอ็ดดี้ครับง้างระเบิดหย่อนๆสุ่มๆเข้าไปชั้น2กันก่อน
ใช่ฮะ อุ้ยแล้วออกมายืนเล่นนอกบ้านเดี๋ยวเรียบร้อยเอ็ดดี้ครับปาระเบิดใส่ทูเคซี่ไปแล้วโดนวอลทอปเผาแบบนี้ชาไปนักกิจเรียบร้อยแล้วบูสเตฟไปโดนอีกหนึ่งแห้งๆแบบนี้หายคู่ครับเพิ่มมูสปอร์ต
อุ้ย โอ้ย โอ้ นี่หายไปก่อน2คนนะครับแยกเล่นกัน7ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ191แต้ม